สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูแต้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูแต้วนะคะก็จะมาสอนในเรื่องของการเขียนอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้นะคะจะเป็นการเขียนย่อความนะคะ จะเป็นตัวชี้วัดท สองจุดหนึ่ง ป สี่ทับสี่ นะคะ แล้วก็ ป สี่ทับแปด นะคะ คือเขียนย่อความจากเรื่องสั้น แล้วก็มีมารยาทในการเขียนนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยค่ะค่ะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาอ่านและทำการย่อความกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของนิทานอีสปเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องความดีมีค่านะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะคะ หญิงม่ายคนหนึ่งเนี่ยมีฐานะยากจนนะคะ แต่เป็นผู้ที่มีคุณงามความดีนะคะ มีใจกรุณาเป็นนิจนางมีความกรุณาต่อสัตว์เลี้ยงต่อเด็กๆและคนชรา นางจะแบ่งปันอาหารเสื้อผ้าให้แก่ผู้ยากไร้อยู่เสมอนะคะ โดยมีน้อยให้น้อยตามกำลังของนางนะคะ ต่อมานะคะวันหนึ่งนะคะ มีหญิงแก่คนหนึ่งนะคะ มาร้องรำพันอยู่หน้ากระท่อมของหญิงม่ายนะคะแล้วว่า ยายหิว ยายเหนื่อย โอ้ยยายรู้สึกหิวจะเป็นลมอยู่แล้วอ่ะหญิงม่ายเนี่ยกำลังนั่งนับเงินจากการขายผักผลไม้อยู่ในตลาด พอได้ยินเนี่ยก็รีบวางจากการนับเลย แล้วก็รีบวิ่งออกไปช่วยประคองหญิงแก่ แล้วก็พามานั่งใต้ร่มไม้นะคะ จากนั้น ก็ มีลมพัดผ่านมาทำให้มีความรู้สึกสบายขึ้นมานะคะ จากนั้นหญิงม่ายก็แบ่งอาหารให้กับหญิงแก่รับประทานนะคะ แล้วก็ตักน้ำสะอาดเนี่ยให้ดื่มหนึ่งถ้วยนะคะ เมื่อหญิงแก่กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วก็เลยร้องอวยพรให้กับหญิงม่ายว่าขอให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยนะคะ เธอทำสิ่งใดอยู่นะ เมื่อตอนที่ยายเรียกร้องเนี่ยก็ขอให้จงทำสิ่งนั้นเนี่ยสืบเนื่องไปตลอดทั้งวันนี้และก็คืนนี้เถิดนะคะ หญิงม่ายได้ให้เสื้อสีน้ำเงินแก่หญิงชราไปหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็กลับมานั่งนับเงินต่อนะคะ หญิงชรานะคะ เมื่อเดินไปพ้นสายตาของหญิงม่ายก็กลายเป็นเทพธิดาผู้สวยงามนะคะ จากนั้นก็อันตรธานหายจากโลกไปยังเมืองฟ้านะคะ หญิงแก่ที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็คือเทพธิดาผู้เห็นถึงคุณความดีของหญิงม่ายนะคะ และค่าความดีนี้ก็กลายเป็นเงินที่หญิงม่ายนับไม่รู้จักจบตลอดวันและคืนดังคำอวยพรของนางฟ้านะคะ หญิงม่ายนะคะก็เลยกลายเป็นเศรษฐีภายในวันนี้คืนนั้นนะคะ เพราะมีเงินมากมายเหลือคณาจากการนับนะคะ และนางก็เป็นเศรษฐีที่ประเสริฐกว่าเศรษฐีทั้งหลายคือเป็นเศรษฐีใจบุญค่ะ จากนิทานเรื่องดังกล่าวนะคะ ก็สามารถย่อความได้ประมาณนี้นะคะหญิงม่ายผู้มีใจกรุณานะคะ นั่งนับเงินอยู่จากการขายผักผลไม้ในกระท่อมนะคะ พอได้ยินเสียงหญิงแก่ร้องเนี่ยก็เลยออกมาช่วยประคองพาหญิงแก่ไปนั่งแล้วก็หาข้าวหาน้ำให้หญิงแก่กิน เมื่อหญิงแก่กินเสร็จก็อวยพรให้ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยนะคะ แล้วก็ทำการสิ่งใดที่ค้างอยู่ก็ขอให้ทำการสิ่งนั้น ตลอดวันและตลอดคืนนะคะ หญิงม่ายให้เสื้อกับหญิงแก่ไปหนึ่งตัวนะคะ หญิงแก่ก็กลายเป็นนางฟ้า ส่วนหญิงม่ายก็นั่งนับเงินไปตลอดวันตลอดคืนจนกลายเป็นเศรษฐีนะคะ และก็เป็นเศรษฐีที่ใจบุญนะคะ ย่อความของเรื่องนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการบ้านให้นักเรียนย่อนิทานอีสปเรื่องที่คุณครูเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ และก็ย่อเรื่อง แล้วก็เขียนบันทึกลงในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะคะ จากนั้นก็ถ่ายรูปภาพส่งลงมาในไลน์กลุ่มภาษาไทยนะคะสำหรับช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังระบาดหนักอยู่นะคะ นักเรียนก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็รักษาสุขภาพ หรือถ้าใครจะออกไปร้านสะดวกซื้อใกล้ๆก็สวมใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันตัวเองจากโรคภัยต่างๆนะคะ แล้วก็ระมัดระวังแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีและบ๊ายบายค่ะ